นี่ครับสำหรับบ้านใครนะครับที่มีท่อ เศษท่อ PVC นะครับเก่าๆนะครับ ก็ อย่าเพิ่งเอาไปขายนะครับ หรือเอาไป เก็บทิ้งนะครับ นี่ครับก็สามารถนำมา ทำเป็นของใช้ได้นะครับ นี่ครับที่ผมเก็บมานะครับ ผมก็จะเอาไปทำเป็นที่เก็บรองเท้าของเรานะครับ ก็ไปรับชมกันเลยครับว่าผมจะ ทำยังไงนะครับ เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะนำเชือกนะครับ มาร้อยเข้า ในรู ของท่อ PVC ของเรานะครับ ก็ร้อยให้ทะลุออกมาอีกด้านหนึ่งเลยนะครับ ครับสอดให้ทะลุออกมา สองฝั่งลักษณะนี้ครับ จากนั้นนำไปผูกติดกับผนังนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่ครับหลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ ก็มาผูกไว้กับหัวตะปูนะครับ ก็เป็นการสาธิตนะครับ ถ้าใครมีผนัง ไม้นะครับ ก็สามารถทำได้เลยนะครับ ก็เวลาเราต้องการที่จะเก็บรองเท้า นะครับ เราก็สามารถนำรองเท้าของเรา นี่ครับ เก็บไว้ลักษณะนี้ได้เลยนะครับ ครับเป็นตัวเก็บรองเท้าของเรานะครับ อย่างดีเลยครับ เราไม่ต้องไปวางเกะกะนะครับ ก็สามารถ นำมา เก็บไว้ได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็เป็นการนะครับ เก็บ เศษท่อ PVC นะครับ จากที่เราทิ้งแล้วครับนำมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่าน ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ